สวัสดีท่านผู้บริหารและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่มาบรรยายนะครับ ก็จะมีประเด็นเรื่องที่ต้องชี้แจงครับเป็น3เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นการบันทึกบัญชีกรณีรับโอนเงินจากสปสช HI-CI นะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องการดูรายงานแจ้งการโอนเงินนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการแจ้งการโอนเงินนะครับ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน LINE ของสปสช.นะครับ ในการรับโอนเงินจากสปสช.นะครับกรณี HI-CI นี่นะครับ ซึ่งทางผู้บริหารของสปสช.เนี่ยก็ได้มีการหารือกับผู้ว่าการตรวจสอบเงินแผ่นดินครับในประเด็นงบโควิด -19 นะครับซึ่งท่านผู้ว่าการเองเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับในประเด็นการบันทึกบัญชีในกรณีรับโอนเงินจากสปสช HI-CI นะครับ แล้วก็ได้เสนอแนะแนวทางการบันทึกบัญชีนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องและเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ในส่วนของหน่วยบริการนะครับที่ ได้รับ การจัดบริการเองทั้งหมดนะครับก็ให้รับรู้เป็นรายได้ของหน่วยบริการนะครับก็จะเดบิตเงินฝากธนาคารนะครับแล้วก็เครดิตรายได้นะครับในส่วนของบัญชีรายได้ในแต่ละหน่วยนี้ก็อาจจะบันทึกบัญชีรายได้ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับของแต่ละหน่วยงานนะครับ ในส่วนของรายได้นะครับถ้าหากมีการส่งต่อให้กับคู่สัญญาอื่นดำเนินการนะครับ ก็ ให้บันทึกรับรู้รายได้เป็นเงินรับฝากนะครับหรือเงินโอนรอการรับรู้นะครับก็จะเดบิตเงินฝากเครดิต เดบิตเงินฝากธนาคารนะครับเครดิตเงินฝากหรือเงินโอนรอการรับรู้นะครับ เมื่อมีการจ่ายเงินให้กับคู่สัญญาหรือหน่วยงานอื่นนะครับก็จะล้างเงินรับฝากหรือเงินโอนรอการรับรู้แล้วก็ ตั้งเจ้าหนี้ขึ้นมาเจ้าหนี้ที่เราจะต้องเป็นเจ้าหนี้อื่นหรือที่เราจะต้องโอนเงินให้เขานะครับแล้วก็ เมื่อมีการโอนเงินก็จะล้างเจ้าหนี้นะครับแล้วก็เครดิตเงินฝากธนาคารนะครับ ซึ่ง อันนี้คือแนวทางในการบันทึกบัญชีกรณีรับเงิน HI-CI นะครับ เรื่องถัดไปนะครับก็จะเป็นรายงานแจ้งโอนเงินนะครับ NHO Budget นะครับซึ่งในปีนี้นะสปสช.นะครับได้มีการพัฒนา รายงานแจ้งโอนเงินนะครับให้สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลผู้ป่วยรายบุคคลได้ในกรณีที่รับเงินท่านก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูล การ โอนเงินรายผู้ป่วยได้เลยนะครับ ซึ่งในช่องทางการเข้าไปดูรายงานนะครับก็เป็นช่องทางเดิมนะครับ ก็จะเข้าไปที่นะครับ สำหรับหน่วยบริการนะครับแล้วก็เข้ามาที่บริการออนไลน์นะครับแล้วก็เข้ามาที่เมนูรายงานการจ่ายเงินกองทุนครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะสามารถที่จะ เห็น รายงานการโอนเงินอยู่3รายงานก็เหมือนเดิมนะครับ รายงานแรกก็จะเป็นรายงานการโอนเงินงบกองทุนนะครับรายงานที่2ก็จะเป็นรายงานสรุปภาพรวมการโอนเงินและยอดคงค้างนะครับรายงานสุดท้ายก็จะเป็นรายงานสำหรับผู้บริหารนะครับ ในการเข้ามาดูรายงานนะครับ ท่านก็ต้อง กรอกข้อมูลที่เป็นรหัสหน่วยงานของท่านนะครับแล้วก็ปีงบประมาณที่ท่านต้องการดูข้อมูลนะครับในส่วนกรณีที่ท่านไม่ทราบรหัสงบประมาณท่านก็ต้องกรอกข้อมูลการกรองข้อมูลเช่น ที่มาจากเขตนะครับอยู่เขตไหนนะครับอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็มา drop down list เอาเลข หน่วยงานของท่านแล้วก็ใส่ปีงบประมาณนะครับ ตรงนี้ท่านก็เลือกจะดูทั้งหมดหรือจะดูประกันสังคม UC อปทหรือ ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับตัวโปรแกรมก็จะแสดงรายงานการโอนเงินนะครับ ข้อมูลหน้าแสดงรายละเอียดการโอนเงินก็จะแสดงเหมือนเดิมครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะมีวันที่โอนเงินนะครับงวดการเบิกจ่าย รหัสบัญชีของ หน่วยงานที่อยู่ในสังกัดสปสช.นะครับกองทุนที่โอนเงินจำนวนเงิน ชะลอการโอนการหักหนี้หลักประกันสัญญาภาษีเงินคงเหลือนะครับแล้วก็จำนวนเงินรอหักกบและจำนวนเงินที่โอนเข้าบัญชีนะครับ ในช่องนี้เป็นการดาวน์โหลดหนังสือนะครับท่านสามารถดาวน์โหลดหนังสือแจ้งโอนเงินนะครับเพื่อเอาไปบันทึกบัญชีได้นะครับก็จะมีหนังสือแจ้งโอนเงินแจ้งชะลอการโอนเงินแจ้งเงินที่เราหักกบนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นช่องที่สำหรับที่ท่านจะเข้าไปดูรายผู้ป่วยรายบุคคลนะครับเมื่อท่านกดเข้าไปแล้วนะครับ ตัว โปรแกรมก็จะแสดง หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านี้นะครับ ท่าน ที่จะกดเข้าไปดูข้อมูลรายบุคคลเนี่ยในช่องทาง ทางขวามือสุดนี้จะเป็นหมายเหตุผู้ติดต่อนะครับในกรณีที่ท่านตรวจสอบข้อมูลรายบุคคลแล้วมีข้อซักสงสัยหรือข้อซักถามหรือข้อมูลที่ไม่ตรงกับที่ท่านชดเชยเข้ามานะครับท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้กรณีที่ท่านกดข้อมูลเข้าไปดูรายละเอียดรายบุคคลแล้วนี่นะครับตัวโปรแกรมก็จะ pop up ให้ท่านบันทึกกรอก username และ password นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เปิดสาธารณะกรณีที่รายชื่อผู้ป่วยรายบุคคลได้นะครับฉะนั้น username ที่ท่านจะ ล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น username ล็อก โปรแกรมเดียวกับของ eClaim นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนมีล็อกอินของ eClaim อยู่แล้วท่านก็สามารถเอามาล็อกอินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการแสดงรายการหน้าจอรายบุคคลนะครับก็จะมีของ eClaim DMIS USEP LGOHD แล้วก็ อันสุดท้ายก็เป็น Excel นะครับซึ่ง ในกรณีที่เราไม่สามารถดึงข้อมูลจากตัวโปรแกรมได้เราก็จะอัปโหลด Excel ขึ้นไปเพื่อให้ท่านได้รับข้อมูลเอาไปใช้ต่อครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับที่เป็น ของ eClaim นะครับก็จะมีในเรื่องของ วันที่โอนเงินนะครับมี HNAN นะครับแล้วก็ประเภท และเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลของผู้ป่วยนะครับและรายการชดเชยนะครับ ของ eClaim นี่นะครับก็จะเป็น template เดียวกันนะครับก็จะมีของผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ ผู้ป่วยในนะครับ ในส่วนของ DMAS นะครับบริการทดแทนไตนะครับตัว template ของผู้ป่วยนี้ก็จะมีของวันที่โอนนะครับแล้วก็ REPNO นะครับชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนะครับ HNAN วันที่ลงทะเบียนวันที่รับบริการวันที่จำหน่ายจำนวนเงินที่ชดเชยนะครับ ของ UCEP นะครับกองทุนผู้ป่วยในเนี่ยครับตัว template ก็จะมีวันที่โอนมี REP No นะครับมีชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนแล้วก็ประเภทผู้ป่วยนะครับแล้วก็จำนวนที่จ่ายนะครับ ส่วน LGO HD นะครับเป็นค่ารักษาพยาบาลอปทนะครับตัว template ก็จะมี ประเภท HN เลขบัตรประชาชนนามสกุลแล้วก็กรณีการให้บริการนะครับแล้วก็วันที่ให้บริการแล้วก็การรักษาการให้ยานะครับ อันนี้เป็น Excel นะครับสำหรับที่ทางเราไม่สามารถดึงข้อมูลจากโปรแกรมได้นะครับเราก็จะ ใช้ในรองรับในเรื่องของกรณีที่ อย่างเช่น OP อะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้สามารถดาวน์โหลดข้อมูลไปให้ท่านดาวน์โหลดไปใช้ต่อได้นะครับ ส่วนการเรียกดูรายงาน สรุปภาพรวมการโอนเงินและยอดคงค้างกับ รายงานสำหรับผู้บริหารอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่เคยใช้งานอยู่แล้วก็ใช้หลักการเดิมนะครับเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่เราพัฒนาให้สามารถที่จะ ดาวน์โหลดข้อมูลรายบุคคลได้เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบแจ้งการโอนเงินงบกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน LINE สปสช.นะครับ ในปีนี้เราได้พัฒนานะครับซึ่งเราก็พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วงของการทดลองนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครนะครับ เข้ามาใช้บริการเพื่อรับทราบ ข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงินนะครับในการสมัครเนี่ยก็ ท่านสามารถสมัครตามขั้นตอนที่ทางตัวแอปพลิเคชันแจ้งได้เลยนะครับ ส่วนการให้บริการข้อความนี่นะครับเราก็อาจจะแจ้งข้อความว่าเราโอนเงินให้ท่านในกองทุนอะไรจำนวนเท่าไหร่นะครับเข้าบัญชีธนาคารของท่านเลขที่อะไรนะครับตามงวดที่แจ้งที่โอนให้นะครับแล้วก็เราก็จะแนบลิงก์ ตัวเว็บแจ้งโอนเงินให้ด้วยนะครับท่านสามารถที่จะ คลิกลิงก์นี้เพื่อเข้าไปหน้าเว็บโอนเงินผ่านมือถือของท่านแท็บเล็ตของท่านหรือ iPad แล็ปท็อป ท่านสามารถดูข้อมูลทุกที่ทุกเวลาเหมือนท่านดูข้อมูลผ่านโน้ตบุ๊กหรือ PC ได้เลยนะครับ ครับเรื่องที่จะแจ้งมีแค่นี้ครับ